หรือเป็นคนที่พยายามจะไม่ใช้ซึ่งความรู้สึกอะไรใดๆ แต่จะใช้ในเรื่องราวของหลักเหตุผลตรรกะมารองรับในชีวิตมากมาย ไม่ว่าจะรู้สึกอะไรกับใครก็แล้วแต่ เขาจะต้องนำมาคิดเปรียบเทียบหาหลักเหตุและผล เยอะ จะตัดซึ่งความรู้สึกออก ไม่ให้มีความรู้สึกส่วนตัว ไม่ให้ผูกพันกับใคร ไม่ให้รู้สึกอะไรกับใครทั้งหมดทั้งสิ้น แล้วความรู้สึกที่ตอนที่ได้พูดคุยกันครั้งแรก คิดว่าไอ้สิ่งที่เขาคิดเอาไว้เนี่ย มันทำได้ แต่มันทำได้ ไม่เหมือนกับที่ผ่านมา เพราะความรู้สึกครั้งแรกเนี่ย มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่ถูกชะตา เหมือนกับอารมณ์ ผูกพัน รู้สึกปลอดภัยที่จะคุย แล้วก็มีความสุข ทั้งๆที่เพิ่งคุยกันครั้งแรก แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้รู้สึกอะไร ก็คือลันลามีความสุขไปตามปกติ เพราะไม่ได้คิดอะไร น่าจะเป็นฝั่งคุณ อันเนี้ยนะ อันนี้น่าจะเป็นฝั่งเขา หรืออาจจะสลับกับฝั่งกันก็ได้ เพราะเขาอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ มองโลกที่ ไม่ได้สวยงามขนาดนั้นน่ะ แต่พอเจอคุณน่ะ รู้สึกว่าคุณแตกต่าง คุณมีอะไรหลายอย่างที่พอพูดคุยกันกับเขาอ่ะ เขารู้สึกผูกพันนะ รู้สึกว่าคุยกับคุณเนี่ย เหมือนกับมองแค่ตากันแป๊บเดียวก็รู้ใจ ในขณะที่ตัวของคุณน่ะ ก็ไม่ได้รู้ใจอะไรใครขนาดนั้น เพราะคุณก็เป็นคนที่ไม่ชอบสุงสิงกับใคร ชอบอยู่ตามลำพัง ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ใครพูดดีด้วยก็พูด ใครไม่ดีด้วยก็ไม่คุยแค่นั้น น่าจะเป็นแบบนั้น แต่ด้วย ไพ่เดวิลเนี่ยบ่งบอกว่ามันเป็นความรู้สึกที่เชื่อมโยงกัน ด้วยไพ่6ถ้วยอีก เนี่ยมันก็คือการเจอกันก็จะต้องบอกแหละ ว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นในเรื่องราวของการมาเจอกัน เพราะมันถึงเวลาที่จะต้องได้เจอกัน แต่จะไปต่อในรูปแบบไหนไม่รู้ แต่รู้ว่าเขาอะน่าที่จะ รู้สึกประทับใจคุณตั้งแต่แรกเจอ ในขณะที่หลายคน ที่ชอบเขา เขากลับรู้สึก เก็บเนื้อเก็บตัว ไม่อยากเปิดใจ ไม่อยากพูดคุยด้วย พูดคุยด้วยเท่าที่จำเป็น พลังงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขา จะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม นะคะ หรือว่าเป็นได้ทุกธาตุ ตอนนี้อ่ะ ความรู้สึกของเขาอ่ะ ก็คือเขามีความรู้สึกว่า ตัวของเขาเนี่ยอยากที่จะใช้เวลาในการทำงาน การเรียนรู้ การพัฒนาตัวตน แต่ระหว่างทางนั้นน่ะ เขากลับมีความรู้สึกนึกถึงคุณเยอะ แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้ตัวของเขาเริ่มที่จะไม่มี ความเป็นตัวตนสักเท่าไหร่ เพราะแต่ก่อนเนี้ย เขาจะใช้แต่ เหตุผล แต่ตอนนี้หัวใจของเขามันเริ่มทำงานแล้ว มันเริ่มทำงานในลักษณะที่ว่า อยากพูดกับคุณ อยากคุยกับคุณ นึกถึงภาพเก่าๆ ภาพที่เคยคุยกัน หรือเคยปรึกษาอะไรกันบางอย่าง แล้วก็อยากรู้ความรู้สึกตัวเองอย่างชัดๆว่ามันคืออะไร มันคือเขาผูกพันกับคุณเหรอ หรือเขาแค่รู้สึกดี หรือเขาแค่คิดถึง เป็นบางอารมณ์หรือเปล่า แต่สิ่งที่ได้นั่นน่ะ ถ้าไม่ได้โกหกตัวเองนะ ก็คือเขารู้สึกเขาคิดถึงคุณเยอะๆ ตอนเนี้ย เขาไม่รู้หรอกว่าเหตุผลน่ะคืออะไร เขาไม่ต้องการตรรกะ แต่เขารู้ว่าเขาคิดถึง ผิดจากแต่ก่อน คุณไปทำอะไรให้เขาเป็นแบบนั้น ขอดูหน่อย มันเป็นเพราะ judgment แล้วก็ Wheel of Fortune ก็ต้องบอกว่ามันเป็นในเรื่องราวของ พรหมลิขิต หรือในเรื่องราวของการที่คุณสองคนมาเจอกัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่อาจจะเป็นในเรื่องราวของ ระยะเวลาที่คนทั้งคู่เนี่ย ได้มาเจอกันในวันที่ต่างไม่มีใครแล้วหรือเปล่า เพราะด้วยพลังงานการจะหมุนมาเจอกันได้แบบนี้แล้วขึ้น3ถ้วยเนี่ย มันก็คือน่าจะเป็นในทิศทางที่ดีแล้ว เพราะมันขึ้นมาเป็นเดอะซัน ผ่านการ transform มาเรียบร้อยแล้ว ผ่านการผิดหวังเสียใจขั้นรุนแรงขั้นสุดกันมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้มีใครด้วยกันทั้งคู่ จึงเกิดในเรื่องราวของ judgment judgment ก็คือการปลุกขึ้นมา ให้มารับฟังว่า สองคนนี้เคยมีอะไรผูกพันกันหรือเปล่า เคยเป็นอะไรกันไหม ถึงได้มาเชื่อมโยงกัน เทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะมองเปิดประวัติดู เฮ้ย คนสองคนนี้เขาเคยเป็นอะไรกันมานะ เขาเคยทำผิดพลาดอะไรกันมาหรือเปล่า ควรจะได้ไปต่อกันไหม มีบุญสัมพันธ์กันขนาดไหน ก็คิดว่าน่าจะมีบุญสัมพันธ์กันด้วยไพ่สี่ไม้เนี่ย ก็บ่งบอกถึงว่า มีโอกาสที่จะได้สานต่อกันเป็นความรักที่มั่นคง แต่ระหว่างทางอ่ะก็ต้องบอกแหละ มันจะมีในเรื่องราวของอีโก้ทิฏฐิ การเอาแต่ใจ การจะต้องเอาชนะให้ได้ จะต้องผ่านในเรื่องราวของการขัดเกลาอีโก้ตรงนี้ก่อน โดยเฉพาะตัวของเขาเนี่ย ก่อนหน้านั้นอ่ะ เขาเป็นคนที่ถือใจเอาไว้ ก็คือ Knight of Pentacles คือไม่ใช่ว่าไม่มีใจนะ มีใจแต่ว่ากว่าจะหยิบยื่นให้กับใครเนี่ย นาน ช้า เพราะเขาต้องการความชัวร์ ความมั่นคง มันไปตกอยู่ตำแหน่งที่5ถ้วย เพราะเขาเคยเสียใจ เคยผิดหวังอย่างรุนแรงมา การจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ย มันจะต้องใช้ระยะเวลา แต่เผอิญตอนที่มาเจอกับคุณน่ะ ด้วยความเป็นคุณน่ะ ความเป็นธรรมชาติของคุณน่ะ อะไรหลายอย่าง ความถูกตาต้องใจหรือด้วยเคมีบางอย่างของการที่เคยเป็นอะไรกันมาก่อนเนี่ย มันทำให้คนคนนี้เปิดใจให้กับคุณน่ะ แบบอัตโนมัติ อัตโนมือเลย ซึ่งเขาก็งงว่า อ้าว ถามกับใจตัวเอง ไม่กลัวแล้วเหรอ กับความบาดเจ็บ ไม่กลัวผิดหวังแล้วเหรอ พร้อมแล้วเหรอ รักษาเยียวยาตัวเองเรียบร้อยแล้วเหรอ ขึ้นมาเป็นไพ่ Strength นั่นแสดงว่าตัวของคุณเนี่ยมีผลต่อเขามากๆเลยอะเพราะเขาเป็นสิงโตเป็นอะไรที่เข้าใจยากเป็นอะไรที่ยากเย็นแสนเข็ญแต่พอมาเจอคุณเนี่ยมันกลับเป็นอะไรที่โคตรง่ายเลยโดยที่ตัวของคุณอะไม่ได้รู้ตัวเลยว่าคุณอะ ปราบสิงโตตัวเนี้ยได้ในขณะที่คุณก็มองว่า มันยุ่งยากคุณกำลังจะตัดทิ้งนั่นแหละ กลับกลายเป็นเขารู้สึกว่าเขาจะต้องพยายาม เขาจะพยายามในความสัมพันธ์นี้การเข้ามาพูดคุยกับคุณในรูปแบบของ The Tower The Tower ต้องไปดูไพ่ขยายก็คือ8เหรียญจากที่เขาไม่เคยพูดไม่เคยกระทำอะไรให้กับคุณเนี่ย เหมือนกับเขาเริ่มมองทิศทางนะว่าเขาอะควรจะต้องเริ่มอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วแหละโดยการ take action ด้วยไพ่ไม้อันเนี้ย ไนท์ถือไม้เนี่ยเป็นคนที่ชอบเดินทางนะปกติอะ ไม่ค่อยชอบอยู่กับที่แล้วก็ชอบในเรื่องราวของ adventure แต่ทีนี้เขาไปมาหมดแล้วเขาก็ต้องการแค่ คนที่จะมาดูแลเขา แต่เขาจะต้องมั่นใจได้ว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงนะไม่ทำให้เขาจะต้องกลับไปเจ็บอีกอย่างเงี้ย ไพ่ของเขาเลยกลายเป็นคนที่ต้องการความรักในเวลานี้นะจากคนที่ ไม่มีหรอกในเรื่องราวของความรู้สึกนี้แต่พอมาเจอคุณกลับกลายเป็น King of Cup เขาถามตัวเองเสมอเลยอะ ว่าเวลาเนี่ยมันเปลี่ยนให้เขาเป็นไปได้ถึงกับขนาดนี้เลยเหรอ ซึ่งคนคนนี้ เขาเป็นคนที่ไม่เคยยอมรับกับความรู้สึกตัวเองมาตั้งนานแล้วนะ The Emperor เนี่ย ก็คือมีแต่คนเข้าหาฉันน่ะฉันไม่เคยที่จะรู้สึกกับใครก่อนแล้วจะต้องมานั่งทำการบ้านว่าจะต้องทำยังไงที่จะเข้าหา หรือจะทำยังไงให้ได้ในความสัมพันธ์ครั้งนี้แต่ครั้งเนี้ยมันเป็นอะไรที่เขาจะต้องทำการบ้านแล้วเขาก็อยากที่จะได้ มีคนเนี่ยหยิบยื่นอะไรให้กับเขาเยอะความรักความสัมพันธ์น่ะแต่เขาไม่ได้นึกถึงเขานึกถึงเพียงแต่ ใคร นึกถึงคนที่ตอนนี้เขากำลังมีใจด้วยขึ้น The Lover แล้วก็ตีกันในหัวว่า ทำไมเขาถึงต้องรู้สึกกับคุณเยอะๆเขาก็เอาภาพในอดีตที่คุณกับเขาได้คุยกันน่ะจนเขามีความรู้สึกว่าอ๋อมันเป็นเพราะคุณน่ะเป็นคนที่ดูดีแล้วคุณก็ใจดีกับเขาคุณเป็นอะไรหลายอย่างที่แตกต่างจากคนอื่นคุณอาจจะเป็นคนที่ขยันทำงานเก่งมี passion ในสิ่งที่ตัวเองรักในสิ่งที่ตัวเองทำ และคนคนนี้ด้วยไพ่ของ The Emperor ก็บ่งบอกว่าเขาเป็นคนขยันเขาเป็นคนที่มองอนาคตไกล เพราะฉะนั้นมันจะแปลกอะไรถ้าจะมีคุณมาเคียงข้างเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ถูกโฉลกแล้ว และเขาก็รู้สึกถูกใจคุณมาตั้งนานแล้ว ตัวของคุณน่ะแรกๆคุณไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาเพราะว่าของคุณน่ะขึ้นไพ่9เหรียญคือคุณมีความสุขอยู่กับตัวเองได้แต่ตอนนี้คุณเริ่มรู้สึกว่า คุณนึกถึงเขาแล้วคุณก็มีความสุข แต่คุณเพียงแต่สงสัยว่าเขาเนี่ยดูดีขนาดเนี้ยอาจจะเป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นหัวหน้าหรือเป็นในระดับผู้บริหารหรือเป็นคนเก่งเนี่ย เขาจะไม่มีใครเชียวเหรอแล้วคุณกับเขาเนี่ยมันก็อยู่ในลักษณะที่อาจจะไกลกันไม่ค่อยได้เจอกันเนี่ยแต่มีความเกี่ยวข้องกันแต่มีในเรื่องราวของระยะทางมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เขาอ่ะ จะมีใจให้กับคุณและจะมาสานความสัมพันธ์กับคุณน่ะมันเป็นไปได้ยากจังหวะชีวิตก็ใช้แตกต่างกันหนทางที่จะมาเจอกันมันก็ไม่ได้สวนทางกันอะไรขนาดนั้นน่ะ ทำให้คุณระแวงว่า ต่อให้คุณรู้สึกดีกับเขาอะแต่คุณก็ยังไม่กล้าที่จะเปิดความรู้สึกกับตัวเองชัดๆว่า ฉัน ก็มีใจนะแอบหวังนะ ก็พยายามจะตัดความรู้สึกนั้นออกไปเพราะกลัวไง ความที่กลัวกว่าคุณเนี่ยจะมาเป็น9เหรียญได้เนี่ยคุณต้องผ่านความทุกข์ความยาก แสนสาหัสมาเหมือนกันในเรื่องราวของความรักเคยเจอความรักที่ทรมานความรักที่ถูกหลอกเอาเปรียบ ก็การที่อยู่ได้ถึงขนาดเนี้ย แล้วจะมารู้สึกอีกเนี่ยก็กลัวผิดหวังอะ เพราะความผิดหวังในแต่ละครั้งเนี่ยมันสร้างบาดแผลกับคุณอะเยอะ คุณพยายามจะตัดความรู้สึกเนี้ยออกแล้วก็ไม่คิดถึงเขา พยายามที่จะก้มหน้าก้มตาในการทำงานแล้วก็ทำงานให้ดีที่สุด เพื่ออนาคตของตัวเองเพื่อชีวิตของตัวเอง แต่ยิ่งคุณเป็นแบบนี้คุณรู้ไหมมันทำให้เกิดในเรื่องราวของความชัดเจนเกิดขึ้นว่า มันไปดึงดูดเขาอะแล้วเขาก็แอบส่องคุณเสมออะด้วยไพ่7ดาบอะ ว่าคุณเป็นคนที่ดีนะซื่อตรงชัดเจนเป็นคนที่ ไม่ได้เข้าใจยากไม่ได้มีอะไรซับซ้อนไม่ได้มีอะไรปิดบังซ่อนเงื่อน ซึ่งมันตรงกับใจแล้วมันทำให้พลังงานตรงนี้ กลายเป็นพลังงานที่ดึงดูดคู่มาโดยอัตโนมัติซึ่งอย่างที่บอกว่าไพ่ตั้งแต่ใบแรกก็คือ Two of Cups แล้วก็6ถ้วยใช่ไหมบ่งบอกถึงว่าการเป็นคนรักเก่าจากอดีตชาติแล้ววนกลับมาเนี่ย มันก็เลยยิ่งดึงดูดเขาอะให้รู้สึกกับคุณได้มากขึ้น และเขาก็รู้สึกได้ว่าตอนนี้เขาอยาก transform ตัวเอง ด้วยไพ่เดทเนี่ยอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากเริ่มต้นกับตัวเองใหม่ในเรื่องราวของความรัก เขามีใจให้คุณมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่เก็บซ่อนความรู้สึกเอาไว้เขาอาจจะไม่เคยพูดให้คุณได้ยินหรือได้ฟังหรือถ้าบางคนได้พูดคุยกันแล้วอาจจะมีการถามว่ารู้สึกยังไงกับฉันหรอหรือยังไงเขาอาจจะบอกก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นปะทำไมจะต้องคิด ซึ่งเขาเป็นคนที่ไม่แสดงออกแต่ความรู้สึกภายในเนี่ยซ่อนไว้เยอะ ปากกับใจจะไม่ตรงกัน เลยทำให้คุณเข้าใจว่าเอาเถอะถ้าอย่างนั้นก็เก็บหัวใจของมึงไว้แล้วกันไม่เอาก็ได้ คุณก็เก็บหัวใจของตัวเองเอาไว้เช่นกัน เพราะหัวใจของฉันก็มีค่า แล้วคุณก็จะไม่ถามอีกเลย ในเรื่องราวของตรงเนี้ยว่าเขาจะรู้สึกยังไง เขามีใครหรืออะไร เรื่องของเขาอะไม่สนใจละ แต่คุณพระ คุณเชื่อไหมว่าสิ่งที่เขาอะมองเอาไว้อะหรือที่เขาคิดเสมออะเวลาเขานอนอะ เป็นภาพในอดีตที่คุณและเขาเนี่ยไม่ว่าจะพบเจอมานานขนาดไหนหรือพูดคุยกันอะเขาเก็บทุกรายละเอียดไว้ แล้วเขาก็มองภาพไปถึงอนาคตการเป็น10ถ้วยการเป็นครอบครัวกับคุณนะ ก็อย่างที่บอกแหละว่าเขาเป็นคนเก็บซ่อนอารมณ์เก่งหรืออาจจะเป็นชาวธาตุดินมังกรกันพฤษภ ไม่ค่อยที่จะแสดงออกซึ่งความรู้สึกแล้วก็ยากมากที่เขาจะพูดหรือถ้าพูดเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ตรงกันข้าม อย่างเช่น ถ้าถามว่าชอบไหมอย่างที่ตอบมาก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้น นั่นน่ะเป็นอะไรที่ชอบ แต่ถ้าถามว่า จะ คบกันไหมหรืออะไรเขาก็จะตอบแบบปฏิเสธนั่นน่ะคือเป็นเรื่องราวที่เขาต้องการ แต่ถ้าเขาล้อตามเมื่อไหร่นั่นน่ะแสดงว่าสิ่งนั้นเขาไม่ได้ต้องการ เขาจะยากเป็นคนแบบนั้น ซึ่งเขาก็งงกับตัวเขาเองว่าทำไมเขาจะต้องเป็นคนแบบนี้ เพราะว่าในอดีตน่ะเขาถูกปลูกฝังมาให้เป็นคนที่หนักแน่นแล้วก็เข้มแข็ง ไม่ให้จะต้องแสดงความรู้สึกอะไรกับใครเยอะๆ ด้วยหลักตรรกะ แล้วก็เหตุผลทฤษฎีของเขามากมาย พันประการน่ะ เลยทำให้มันติดมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ทีนี้กับเรื่องความรักอ่ะจะมาใช้แบบนี้ใครจะอยู่กับมึง ใช่ไหม เขาก็ไปกันหมดแหละ ทีนี้เขาก็คิดขึ้นได้ว่าไม่ได้แล้ว อันเนี้ยคุณเป็นเดอะสตาร์ด้วย คุณเป็นอะไรที่มีชื่อเสียงมีโดดเด่น มีความโดดเด่น หรือมีอะไรที่เป็นออร่าที่ไปกระทบสายตาของเขาเยอะๆ แล้วเขาก็กลัวมาก ถ้าเป็นถึงเดอะสตาร์เนี่ย น่าแสดงว่าสิ่งที่รายล้อมคุณเนี่ยก็คือตัวเลือกหรือว่าคนที่อยากต้องการเข้าหาคุณ เขาจะกลายเป็นเจ้าของจักรวาลไม่ได้แล้ว แต่ทีนี้มันจะกลายเป็นว่าเขาจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้คุณน่ะได้รับรู้ว่าเขาอะ มีใจให้กับคุณนะ แต่ก็ยังติดในเรื่องราวของอีโก้อยู่บางอย่างก็ยังพูดไม่หมด ในสิ่งที่เขาจะทำกับคุณนั่นก็คือ ตอนนี้เขาตัดสินใจได้แล้วว่า เขาอะต้องการคุณด้วยไพ่หนึ่งดาบเนี่ยคือการคิดมาในระยะหนึ่งแล้วประกอบกับเหตุการณ์ต่างๆนะไม่ใช่ว่าจะตัดสินใจกันได้ง่ายๆ เขาเคยคิดที่จะถอยออกจากความสัมพันธ์เนี้ยหรือละทิ้งหรือไม่อยากจะคิดต่อเนื่องแล้วเพราะมันคิดไปแล้วมันปวดหัว แล้วก็คนคนนี้ไม่อยากที่จะต้องลงสนามแข่งกับใคร เพราะเขาอยากเป็นแค่เพียงตัวจริง แต่ทีนี้มันไม่ได้แล้วไง ถ้าเขาไม่ออก จากตัวของเขาเอง ไม่เอาอีโก้ของเขาออก เขาจะเสียคุณค่า จะเสียคนที่มีค่าในชีวิตของเขา ซึ่งเขารับรู้ได้ว่าคุณน่ะ คือคนที่มีค่าสำหรับเขามากๆอ่ะ ตอนนี้เขาใช้หัวใจนำทาง เขาก็แค่อยากที่จะมีการพูดกับคุณในอนาคตหรือการพัฒนาความสัมพันธ์ แบบแปดไม้เนี่ยไม่ใช่มามาหายหายแล้วนะ มากันเป็นแบบต่อเนื่อง ค่อยๆต่อเนื่องไปเรื่อยๆ มาคุยมากหน่อย น้อยหน่อย แล้วแต่เหตุของเวลาความ ที่จะใช้กับคุณ แต่เขาจะเริ่ม ต้นเป็นคนใหม่ด้วยการ transform จากเมื่อกี้ไพ่ Death มาเป็นคนใหม่ คนใหม่ที่จะเป็นไปตามวัย อยากพูดก็พูด อยากทำอะไรก็ทำ การเริ่มต้นในเรื่องราวของความสัมพันธ์ความรักเกิดขึ้น กับคุณนั่นแหละ เขามองว่าความรักตอนนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ และเขาก็อยากจะ เริ่มต้นกับคุณ เป็นไพ่เริ่มต้นหมดเลยนะ ทั้ง1เหรียญ1ถ้วย1ไม้ แล้วก็ The Fool ผ่านการคิดมาเป็นรอบที่ 800,000 ครั้งแล้ว การคิดของเขาเป็นการคิดวนเวียน คิดได้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล ส่งมอบคนที่ดีคนที่ใช่ให้กับเขาแล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะต้องรีบ จัดการซะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะกลายเป็นพระไปตลอดกาลในความหมายก็คือ ก็อยู่คนเดียวไง อยากอยู่คนเดียวก็จะได้อยู่คนเดียว ไม่มีใครเขาไปยุ่งด้วย แต่เขาไม่อยากอยู่คนเดียวไง เขาไม่อยากเป็นฤาษี เขาไม่อยากที่จะต้องเฝ้าถ้ำ เขาไม่อยากจะแค่ส่องมองคุณแล้ว แต่เขาอยากที่จะ สัมผัสคุณด้วยอ่ะ เพราะคุณและเขาเนี่ย อ่ะ ก็ต้องบอกอีกอ่ะ เป็นไพ่พระ แล้วก็ไพ่ High Priestess เนี่ย สังฆราชา แล้วก็สังฆราชินีเนี่ย ก็มีความผูกพันกันทางด้านจิตวิญญาณด้วยเช่นกันน่ะ มันก็เลยยิ่งไปกันใหญ่ ยิ่งไปกันใหญ่ในเรื่องราวของหัวใจที่มันผูกพันกันลึกซึ้งอ่ะ เขาบอกว่าเขาโสดนะ เขาไม่ได้มีใคร แล้วเขาก็พร้อม ที่จะเริ่มต้น หรือคนคนนี้ อ่ะ ถ้าไพ่เดทอาจจะเคยมีครอบครัวแล้วผ่านการจบมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นม่ายแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะมีความรักแล้ว หรือถ้าไม่เคยมี ก็เป็นคนโสดนี่แหละ ที่ครองความเป็นโสดมานาน เพราะ ด้วยหลักวิชาการของเขาอะ เขาเป็นฝ่ายปกครองอะ <laughs> เขาจะไปคิดเรื่องความรักไม่ได้ ก็ทำให้เขาอยู่อย่างนั้นน่ะ แต่ตอนนี้เขาต้องการ ที่จะสร้างประชากรเพิ่มขึ้น <laughs> ด้วยไพ่10เหรียญก็คือการมีครอบครัวแบบความรักมั่นคงอะ แล้วคนคนนี้พอถ้าคิดแล้วเขาจะต้องทำ และเขาจะต้องทำให้ได้ เป็นความรักที่จะต้องอยู่กันไปยืนยาวตลอดกาล แต่เขาคิดเยอะนะกว่าเขาจะลงมือเนี่ย นอนแล้วคิดแล้วคิดอีก1เดือน2เดือน3เดือนผ่านไปแล้ว เคยที่จะมาแล้วก็ drop เอาไว้ไม่มา เพราะยังกล้าๆกลัวๆหรือมาหายๆ แต่ตอนเนี้ยในอนาคตเนี่ยบอกได้เลยหลังจากเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีช่วงหนึ่งอะ ที่เกิดในเรื่องราวของการเดินทางเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะเดินทางมาหาคุณตอนแรกเขาก็ไม่รู้ว่าถ้ามาหาคุณแล้วเนี่ยมันจะได้อะไรกลับไปไหมได้อะไรวะด้วยไพ่เดอะมูนก็คือว่าเขาไม่รู้ว่าจะมาในสถานะไหนเขาไม่รู้ว่าจะวางตัวยังไงจะพูดยังไงกับคุณถ้าเวลามาเจอกันแล้วจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือเหรอหรือพาไปกินส้มตำหรือพาไปกินสุกี้เดี๋ยวก่อนขอเวลาในการเก็บเงินหรือว่าการที่วางแผนก่อนระหว่างทำงาน ก็คิดไปด้วยแหละจะทำยังไงดีจนกระทั่งได้คำตอบว่าโอเค ไม่ต้องคิดเยอะละมันจะต้องได้เจอกันละเดี๋ยวทุกอย่างมันจะนำพาไปเองเพราะว่ามีความเชื่อในเรื่องราวของความเป็นคู่เกิดขึ้นการนำพาไปนะคะแล้วตัวของคุณเอง ก็เป็น The Empress แล้ว The Empress ก็คือมาก็ได้ไม่มาก็ได้แล้วแต่ฉันก็อยู่ของฉันแบบเนี้ย แต่การมาเจอกันบอกได้เลยนะมันจะเกิดการ spark แบบไวมากด้วย Knight of Cup The Empress ก็ต้องบอกว่าก็ต้องพึงระวัง น้ำมันใกล้ไฟมันก็จะเกิดการพุบพับเกิดขึ้นนะคะคุณก็จะต้อง มีมาตรการในหัวใจก่อน ต่อให้มีใจหรืออะไรยังไงก็จะต้องผ่านการเรียนรู้ก่อนอย่าเพิ่ง ใจเย็นนะเพราะคนคนนี้เนี่ยพอบทเวลา ช้าก็ช้าเป็นเรือเกลือบทเวลาจะรีบก็มีไฟขึ้นมาก็ต้องพึงระวังเขามีไฟอ่ะเขาจุดติดนะเขาพร้อมที่จะบรรจุแต่ใครจะพร้อมที่จะรับผิดชอบอันนี้ก็ต้องระวังนะคะสำหรับ ในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น <laughs> ก็ต้องเว้นระยะห่างไว้นะเรียนรู้กันไปก่อนก็ไหนๆช้าได้แล้วนี่รออีกหน่อยมันจะเป็นอะไรไปถูกไหม เป็นแบบนั้นอ่ะไปดูแนวโน้มแล้วก็คำแนะนำจากไพ่นะแนวโน้มก็คือคนคนนี้เขาจะเข้ามา take action กับคุณเพราะว่าเขาใช้หัวใจแล้วเขาจะไม่ใช้เหตุผลนำทางแล้วมันช้า เขาจะไปกับคุณในอนาคตเขามีเป้าหมายในชีวิตไว้เยอะในเรื่องราวของความเป็นครอบครัว เขาจะไม่กลัวอะไรแล้วเขาจะสู้หน้ากับคุณเขาจะมองตาคุณแบบชัดๆแสดงออกซึ่งความรู้สึก จะส่งมอบความรักให้กับคุณให้คุณได้รับรู้ว่าเขาจริงใจนะ ไพ่ไนท์ถือเหรียญเนี่ยกว่าจะมาโคตรช้านะเพราะ ม้าของเขาเนี่ยขาไม่ค่อยดี <laughs> จะต้องพักรักษาระหว่างทางกว่าจะนำเหรียญมาให้คุณเนี่ยก็อาจจะนานนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเพราะว่ามันจะได้ในเรื่องราวของความมั่นคงเราจะได้เห็นการ reaction ของเขาเนี่ยเขาจะมาขอ สถานะจากคุณขอความสัมพันธ์จากคุณอะให้เขาทำให้เต็มที่นะ เขาจริงจังนะคนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมแล้วก็เป็นได้ทุกธาตุแต่เป็นคนที่พูดจริงและทำจริงแต่กว่าจะทำเนี่ยรอไปเถอะเพราะคุณเอ้ยโคตรนานเลยแต่เขาต้องการความชัวร์คนคนนี้พอมั่นใจแล้วชัวร์เขาทำเลยทีเนี้ยจะไม่ช้าจะเป็นไพ่ไฟนะอย่างที่เตือนกันเอาไว้อะนะคะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอักษรที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขากันว่ามันมีตัวอะไรบ้าง <laughs> U นะคะ R C E A B M N H ฮ่องกง X-ray R ไปดูความรู้สึกของเขาจากไพ่ Hidden Oracle 2 นะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เฮ้ย ใบแรก I love you เขารักคุณอะรักตั้งแต่แรกเจอแหละ รักแรกพบแหละ เขาหวังว่าเขาจะสามารถแบ่งปันข่าวดีกับคุณได้ นั่นแหละ เขาจะทำอะไรหลายอย่างให้มันดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะเลยอะเราต้องปล่อยกันไป ตอนนั้นอาจจะเหตุผลอะไรบางอย่าง หรือว่ามีเหตุการณ์บางอย่างทำให้สองคนจะต้องแยกกันไป แต่เขายอมรับนะว่าเขานั่นแหละเป็นคนที่ทำพังหรือเขาใช้หลักเหตุผลมากเกินกว่าหัวใจอะแต่ตอนนี้เขาต้องการคุณมาก แสดงว่าเขาอะอยากกลับมารู้สึกแบบนั้นอีกครั้งหนึ่ง เขาต้องการแก้ไข เขาหวังว่าคุณน่ะน่าจะยกโทษให้เขา นี่เป็นความรู้สึกภายในของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เอาไพ่นางฟ้ามาดู ไพ่นางฟ้าบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ ใช้กฎแรงดึงดูด เนี่ยมีความเป็นคู่กัน แล้วก็ playfulness จะได้กลับมาพูดคุยเล่นกันแบบเปิดใจคุยกันเลยไม่ต้องกักแล้วปากกับใจจะได้ตรงกัน เพราะว่าเคยเป็น past life relationship เคยเป็นอดีตชาติแล้ววนกลับมาอย่างเงี้ย แล้วมันก็เกิดภาพจำในอดีต หรือว่าความรู้สึกคุ้นชินน่ะที่เขารักแรกพบนั่นแหละ เขาน่าจะสัมผัสได้ถึงตรงเนี้ย กลายมาเป็นความรักครั้งใหม่ New Love ใช่ ปล่อยไปตามสถานการณ์นะคะ แล้วจะมีสถานะเกิดขึ้น และความรักครั้งนี้ก็เป็น True Love เป็นรักแท้ ที่ต้องการแค่กันและกันเท่านั้น ระหว่างเธอกับฉัน ไม่ได้มีคนอื่น ถึงมีคนอื่นมาให้เลือกก็ไม่เอา เพราะไม่ได้รู้สึกผูกพัน เอาไพ่นางฟ้าแมวมาดู แมว ไพ่นางฟ้านะ สามารถสั่งได้ pancakecooking ไม่มี at sign นะคะ 120 บาท นางฟ้าแมวบอกว่า อะไรนะ เดี๋ยวจะมีสัญญาณบางอย่างทำให้คุณได้รับรู้ ใช่ The Star คุณสวย คุณเป็นอะไรที่เขาต้องการ คุณคือความสดใส เขา transform แล้ว Death เขากลับกลายมาเป็นคนใหม่แล้ว Relaxation ก็คือปล่อยไปตามสถานการณ์ความรู้สึกสบายๆไปนะคะ มันจะเกิดการเติบโตในความสัมพันธ์เกิดขึ้น จะเกิดการพัฒนา ขึ้นเป็นลำดับไปทุกอย่าง ผ่านในเรื่องราวของความสลับซับซ้อนกันมาแล้ว โดยเฉพาะตัวของเขาเองเขาตีกันในหัวกันมามากมายแล้ว เขาย้อนแย้งกับตัวเองมานานแล้ว ก็ต้องดูเขานะคะว่าเขาจะทำยังไงต่อไปกับคุณ เดี๋ยวเอาไพ่ Wisdom Oracle มาดูกันอีก หนึ่งสำรับ เราจะต้องเอามา clarify กันเยอะๆ เพื่อจะได้รับความชัดเจนนะคะ สำนักนี้ไพ่จะเยอะ ไพ่จะบอกว่า การเปลี่ยนแปลงจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นครั้งใหญ่ ถึงเวลาแล้ว ตอนนั้นน่ะก็เขาต้องไปรักษาตัวเขาก่อน หรือยังไม่ใช่เวลาที่จะได้เจอกัน ต่างที่ต่างถิ่นคุณและเขาอ่ะ เขาอาจจะเป็นคนต่างจังหวัดต่างประเทศ อยู่ไกลกัน มีในเรื่องราวของระยะทาง การฟื้นฟูนี่ไงเขา transform ตัวเอง เขาฟื้นฟูจิตใจหัวใจเรียบร้อยแล้ว นักคิดแต่ก่อนคิดเยอะแต่ไม่ยอมปฏิบัติ ทฤษฎีจ๋า เดี๋ยวนี้ปฏิบัติมา ยังไม่เสร็จ คิดยังไม่เสร็จ ตอนนั้นน่ะก็คิดมันไปเรื่อยๆ การแลกเปลี่ยนจะเป็นของขวัญที่ดีซึ่งกันและกัน และคุณและเขาก็คือในเรื่องราวของ การบอกความจริง เขาจะบอกความจริงกับคุณทุกอย่างว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ เท่ากับว่า วันแรกเขาก็ประทับใจคุณแล้ว แต่ตอนนี้เขาประทับใจยิ่งกว่า เพราะเขาอยากใช้ชีวิตคู่กับคุณเลยอ่ะ อันนี้อยากอยู่ร่วมด้วย อันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวก็เอาไพ่ปอก อันนี้แถมให้นะ ไพ่ปอกมาดู ว่าความสัมพันธ์เนี่ยจะได้ลงเอยกันแบบไหน จะเป็นไปตามไพ่ทาโร่หรือเปล่านะ ใช่ คนคนนี้เป็นคนที่อาจจะผิวสองสี แล้วก็ผมอาจจะเป็นดอนๆ หยักศกหน่อยๆ สูงแหละ ไพ่ไม้อะเนาะ สูงยาวเขาดี เขามีการตัดสินใจแล้ว เขาตัดสินใจว่า เขาคิดถึงคุณเยอะ เขากลัวว่าถ้าเขามาช้า เขาอาจจะเป็นแค่เพียงตัวเลือก การเริ่มต้นของความรัก เขารักคุณ ใช่ เขาจะเร่งทำงานในความสัมพันธ์ เขาจะไม่ลังเล เขาจะไม่เสียเวลาแล้ว เพราะมันเสียเวลามามากแล้ว เขารู้สึกผูกพันกับคุณมากๆเลย บอกไม่ถูก ใช่ เขาอะจะเปลี่ยนตัวเองใหม่ จะดูแลตัวเองมากขึ้น พูดจาน่าฟังมากขึ้น เพราะ Two of Cups เขารักคุณ เขารักคุณเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่ ค่อนไปทางขาวนะ เนี่ย ควีนโพเนี่ย ขาวความสูง 160 60 ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย หน้าตาอิ่ม อิ่มเอม หน้าตาน่ารัก ปากนิดจมูกหน่อยอะไรอย่างนั้นน่ะ เนี่ยเป็นคู่กัน อย่างนั้นเลย วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ดูโฆษณาไม่กดข้าม สมัครเป็นสมาชิกได้ถวายดอกบัว แล้วก็ถวายเครื่องไหว้ให้กับพระพิฆเนศด้วย ช่วงนี้ 27-3 กันยาก็จะมีในเรื่องราวของพิฆเนศจตุรถีนะคะ ท่านพ่อก็จะมาอยู่ในเมืองมนุษย์ 8 วัน ช่วงนี้ก็จะมีการไปกราบไหว้แล้วก็ทำบุญสามารถร่วมบุญกับแพนได้ แอดมาที่ไลน์นะคะ ตามที่บอก ข้างใต้นี้แล้วก็มีตะกร้าก็สามารถร่วมบุญกับแพนได้นะคะทำบุญในทุกๆอย่างทำบุญในสิ่งที่ควรจะทำ ก็เช่นโรงพยาบาลผู้ยากไร้อะไรอย่างนี้ตามวัดที่กันดารนะคะ เราก็จะต้องเลือก แล้วก็ทำในสิ่งที่ควรสิ่งที่เหมาะสิ่งที่ใช่นะคะเป็นการได้บุญสมัครเป็นสมาชิกก็ดีหรือกดติดตามกดแชร์กดไลค์ก็ดีก็เป็นค่าครูนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย